สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอมอวลเลย์คลิปนี้แอดมินก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักระหว่างโค้ชด่วนกับลูกทีม มาให้ได้รับชมรับฟังกันครับ เป็นโมเมนต์ในสนามที่โคราชเลย ที่สาวไทยของเราเพิ่งจะคว้าชัยชนะ คว้าแชมป์เอเชียไปครองได้หมาดๆครับ ก็มีโมเมนต์ที่น่ารักเกิดขึ้น ในช่วงที่สาวไทยของเรากำลังวอร์ม โค้ชด่วนได้เข้ามาเต้น ออกลีลาสเต็ปกับลูกทีม อย่างแนนทัดดาวนึกแจ้งด้วยครับ นี่แหละครับดูได้เลยครับ น่ารักสุดๆไปเลยครับโค้ชด่วน ซึ่งหลายๆ คนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันครับว่า โค้ชทำแบบนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีแล้ว เพราะว่าเป็นการผ่อนคลายทำให้นักกีฬาไม่เครียด ไม่กดดันด้วย ก็ถือเป็นโมเมนต์น่ารักระหว่างโค้ชกับนักกีฬาที่เห็นแล้วดีต่อใจจริงๆครับ ยิ่งโค้ชด่วนเราไม่ค่อยเห็นภาพโมเมนต์โค้ชด่วนเต้นออกลีลาเท่าไหร่ แต่วันนั้นเราก็ได้เห็นโมเมนต์น่ารักแบบนี้ครับ สุดยอดเลยครับโค้ช เตรียมเชียร์สาวไทยของเรากันต่อในคัดโอลิมปิก สิบหก นี้ครับ